อีนะ มึงใช้หมอนแล้วทำไมไม่เก็บไว้ที่เดิม
โอ้ยแม่เดี๋ยวก่อน
มึงอย่ามาเถียงกูนะอีนะ ที่รักพูดดีๆกับลูกก็ได้ อย่ามายุ่งไม่ใช่เรื่องของมึง ครับ มึงมาเก็บหมอนเดี๋ยวนี้อีนะ ก่อนที่แม่จะโมโห
สมน้ำหน้าพี่นาโดนแม่ด่าเสือก เออเก็บก็ได้
อีนะ
อะไรอีกละแม่
มึงใส่เสื้อผ้าแล้วมึงมากองอะไรตรงนี้
มันไม่ใช่ของหนู
แล้วมันเป็นของใครถ้าไม่ใช่ของมึง
ก็ของลูกรักแม่ไงน้องตู่อะด่ามันเลย
ใช่หรือเปล่าน้องตู
ใช่ค่ะแม่ของหนูเอง
แล้วทำไมไม่เก็บไว้ดีๆล่ะลูก
พอดีหนูลืมอ่ะแม่
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่เก็บให้
ค่ะแม่อ้าวแม่ แล้วทำไมไม่ด่าน้องมันบ้างล่ะ
น้องมันยังเด็กอยู่
อ้าว แล้วมันเกี่ยวอะไรวะแม่
มึงอย่ามาเถียงกูเด็กนะ มึงอย่ามาเถียงนะ
เออ หนูผิดเอง หนูทำอะไรก็ผิดหมด
เออ ดูคอมเมนต์ด้วย
สมน้ำหน้า พี่นาโดนแม่ด่าอีกแล้วแบเสือกสักวันแม่ไม่อยู่มึงเจอกูแน่ ไม่กลัวค่ะ โอเค แล้วเจอกัน